สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่กันที่ช่องอ้ายแดงบอลเด็ดอีกเช่นเดิมนะครับผมนะเป็นช่องวิเคราะห์บอลก่อนเกมนะครับหรือว่าบอลเต็งนะครับผมนะ ก็สวัสดีวันอังคารที่ 1 สิงหาคม 2566 นะครับก็มาเริ่มต้นเดือนใหม่กันนะครับผมนะสำหรับบอลวันนี้ที่ผมหยิบมาก็จะเป็นบอลโคปา ลิเบอร์ดอเรสนะครับผมนะระหว่างริเวอร์เพลทเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับผมนะก็เล่นเวลา 7 โมงนะครับหยิบมาเป็นบอลเช้าเลยนะครับผมนะคู่นี้น่าจะดูดีสุดแล้วนะครับที่ผมหยิบมานะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอล1ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ขอสรุปผลเมื่อคืนกันก่อนนะครับสำหรับหน้า YouTube เมื่อคืนที่ผมให้ไป1ตัวนะครับผมนะหวานเจี๊ยบทั้งหน้าบอลทั้งเต็มเวลาเต็มเกมนะครับผมนะสำหรับเมาโมกับวานาโมเมื่อคืนนะครับผมนะผมก็ให้เชียร์เมาโมไปที่ราคา1ลูกครึ่งนะครับผมนะแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมอยู่ที่3เม็ดนะครับจบเกมเมาโมก็ชนะไปที่3-1นะครับผมนะก็กินเต็มมาหมดเลยนะครับทั้งหน้าบอลและก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีเด็ดหน้า YouTube นะครับผม ก็สำหรับในกลุ่มนะครับผมนะใครอยากเข้ากลุ่มก็จะมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลกันทุกวันนะครับผมนะรางวัลละ500 บาทแจกกันทุกวันนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ LINE แอดด้านล่างนะครับ @806aptxe นะครับเข้ามาในกลุ่มรับรองได้มากกว่าเสียแน่นอนก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม อ่ะก็สำหรับคู่เด็ดวันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นคู่ริเวอร์เพลทกับ อองเตอร์นาซิอองนวลนะครับผมนะอินเตอร์นะครับผมนะ เล่นเวลา 7 โมงเช้านะครับผมนะ rate ราคาหลักเปิดมาที่ริเวอร์เพลทต่อราคา 1 ลูกนะครับริเวอร์เพลทก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ 0.89 ส่วนอินเตอร์นะครับผมนะก็จะเป็นน้ำ แดงนะครับผมนะอยู่ที่ลบ 0.99 นะครับผมสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่ 2 ลูกนะครับน้ำสูงนะครับอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.96 น้ำต่ำอยู่ที่น้ำดำอยู่ที่ 0.84 นะครับส่วน win rate ของทั้ง 2 ทีมนะครับผม ฟอร์มของริเวอร์เพลทนะครับ win rate อยู่ที่ 63% ส่วนอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับฟอร์มอยู่ที่ 14% แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ 23% นะครับฟอร์ม 7 นัดหลังสุดของริเวอร์เพลทก็ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับอยู่ที่ 57% ส่วนอินเตอร์นะครับผมนะชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 2 อยู่ที่ 50% นะครับผมนะฟอร์มคู่นี้ค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีกันอยู่นะครับผม แต่ฟอร์มที่เคยเจอกันมา 2 ครั้งนะครับกินกันไม่ลงนะ คู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งกินกันไม่ลงนะครับก็ เสมอไปกันไปที่ 2-2 ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับผมนะถามว่าคู่นี้มีสิทธิ์ที่จะออกสกอร์สูงไหมนะครับผมนะดูจากทรงแล้วปี 2019 นะครับมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมนะที่จะออกสูงนะครับระหว่างริเวอร์เพลทกับอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับผม ส่วน อันดับในตารางนะครับผมนะคู่นี้นะครับผมนะริเวอร์เพลทก็อยู่อันดับที่2นะครับผมนะส่วน อินเตอร์นาซิอองนวลก็อยู่อันดับที่ 1 ของกลุ่ม B นะครับผมนะริเวอร์เพลทอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่ม D นะครับผมนะเป็นบอลคล้ายๆบอลยูฟ่านะครับผมนะเป็นบอลถ้วยใหญ่ของโคปานะครับผมนะเป็นบอลถ้วยใหญ่คล้ายๆบอลของยูฟ่านะครับผมนะคู่นี้ผมมองว่านะครับผมนะน่าจะเข้ารอบ 16 ทีม หรือว่ารอบ 8 ทีมนะครับผมนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลถ้วยใหญ่นะครับน่าจะจัดชุดใหญ่ลงนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะริเวอร์เพลท จะชนะค่อนข้างที่จะมีสูงเลยนะครับผมนะเพราะว่า ดูจากทรงแล้วนะริเวอร์เพลทน่าจะดูดีกว่าอินเตอร์นิดหน่อยนะครับ ส่วน rate ราคานะครับผมนะของทั้ง 2 ทีมนะครับที่ข่าวล่วงหน้า ก็เปิดมาที่ริเวอร์เพลทต่อ 1 ลูกทั้ง 2 rate 2 ราคาเลยนะครับผมนะน้ำริเวอร์เพลทก็อยู่ที่ 0.96 นะครับไหลมาที่ 0.88 นะครับส่วนอินเตอร์นะครับผมนะที่ 0.92 ไหลขึ้นมาที่ 1.00 นะครับผมนะเล่นในบ้านริเวอร์เพลทนะครับผมนะ rate ราคาแบบนี้นะครับ ริเวอร์เพลทมีสิทธิ์ที่จะกินราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเต็มที่ก็เจ้านะครับผมนะแต่ผมคิดว่าลูกที่ 2 น่าจะมีสำหรับริเวอร์เพลทนะครับส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับผมนะฟอร์ม 2 นัดที่เคยเจอกันมายิงกัน 4 เมตรตลอดเลย 4 เมตรตลอดเลยนะครับน้ำสูงอยู่ที่ 1.04 ไหลลงมาแถวที่ 1.02 น้ำต่ำ 0.82 ไหลขึ้นมาที่ 0.85 นะครับผมนะโอกาสคู่นี้สกอร์ต่ำสกอร์สูงฟอร์มที่เคยเจอกันมาก็ติดปลายนวมไว้ได้เลยนะครับติดปลายนวมไว้ได้เลยนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะออกสูงเหมือนกันสำหรับคู่ริเวอร์เพลทกับอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับส่วนอัตราการเสมอนะครับผมนะเปิดมาค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับเปิดมาที่ 30% นะครับแล้วก็ราคาจ่ายริเวอร์เพลทนะครับ 1.52 ไหลมาที่ 1.49 ส่วนอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับ 5.80 ไหลขึ้นมาที่ 6.00 นะครับผมนะถือว่าค่าจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับผมนะทุกอย่างนะครับดูจากฟอร์มโดยรวมนะครับนะแล้วก็เหรียญราคาเปิดมาทุกอย่างนะครับคู่นี้ผมมองว่าริเวอร์เพลทมีดีนะครับแล้วก็เล่นในบ้านของริเวอร์เพลทด้วยนะครับสำหรับ 1 เม็ดน่าจะไม่ยากเย็นลุ้นเม็ดที่ 2 กันเอานะครับผมเม็ดที่ 2 เม็ดที่ 3 น่าจะมีนะครับสำหรับสกอร์สูงในติดปลายนวมไว้นะครับผมนะก็ขอไปสรุปกันได้เลยนะครับผมระหว่างคู่ริเวอร์เพลทกับอินเตอร์นาซิอองนวลนะครับผมก็ขอจัดไปที่ริเวอร์เพลทนะครับในราคา 1 ลูกเล่นในบ้านก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับผมนะแล้วก็สกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับผมนะคู่นี้นะครับผมให้ริเวอร์เพลทชนะไปประมาณที่ 2-1 ไม่ 2-1 ก็ 3-1 ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็จัดไปสูงเต็มเวลาเต็มเกมอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งแล้วก็หน้าบอลอยู่ที่ 1 ลูกนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับทีเด็ดหน้า YouTube กันวันละตัวนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ไลน์แอดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ @806aptxe นะครับเข้ามาในกลุ่มรับรองได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแจกรางวัลกันทุกวันแน่นอนนะครับผมนะหรือว่าไปจิ้มลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดกันไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ